คุณกำลังจะรวยค่ะ ด้วยอำนาจแห่งไพ่ยิปซี จะทำให้จิตใต้สำนึกของคุณเปิดกว้าง รับโชคลาภเงินทองมากมายนะคะ คุณจะมีโชคลาภได้เงินได้ทอง มีช่องทางหารายได้จากผู้หญิงคนหนึ่งที่ร่ำรวยค่ะ ด้วยความเก่งความเข้มแข็งของคุณ จะทำให้คุณประสบความสำเร็จในทุกสิ่งที่คุณทำ ประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ คุณจะมีพลังอำนาจนะคะ ในการเอาชนะอุปสรรคศัตรู มีความรู้ความฉลาดในการแก้ปัญหา ในการใช้ชีวิตในการทำงานอย่างสูงมากค่ะ คุณจะชนะอุปสรรคนะคะ ชนะปัญหาชนะศัตรู ชนะทุกคนที่มาหาเรื่องคุณด้วยความเข้มแข็งความเก่ง ความกล้าของคุณเองค่ะ ชีวิตของคุณจะพลิกผันไปในทางที่ดีนะคะ คุณจะได้โชคลาภก้อนใหญ่ ได้เงินก้อนโต ได้มรดก ได้ทรัพย์สมบัติ หาเงินได้มากมาย ซื้อบ้าน ซื้อรถยนต์ ซื้อที่ดิน สร้างฐานะ สร้างกิจการของตนเองค่ะ คุณเป็นคนฉลาดหลักแหลมนะคะ สติปัญญาของคุณเนี่ยเป็น infinity ทำให้คุณได้ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณปรารถนาค่ะ ถ้าคุณเห็นด้วยนะคะกับหน้าไพ่เหล่านี้นี่เป็นเรื่องราวของคุณ เป็นคำทำนายของคุณแล้วล่ะก็ให้คุณพิมพ์น้อมรับคำทำนายค่ะ และถ้าคุณรักใครปรารถนาดีต่อใคร ก็แชร์กระจายไปให้เขานะคะ แชร์กระจายออกไปสู่โลกสู่จักรวาลค่ะ ขอให้ทุกคนที่มาชมคลิปนี้ พบแต่สิ่งดีๆตลอดไป ทุกภพทุกชาติค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ